วิธีแก้ปัญหาสำหรับภาพมันไม่คมชัดนะคะ เวลานักเรียนดูคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปครูหรือคลิปใครก็ตามนะคะ อย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นอะไรแบบนี้ วิธีแก้ก็คือ หนึ่งนะคะ ให้มาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะมุมขวาสุด แล้วก็เลือกไปที่ฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่ง อ่า แล้วก็เลือกมาที่ Advanced หรือขั้นสูงของนักเรียนนะคะ ถ้าภาษาไทย กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกที่ หนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพมันคมชัดขึ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเน็ตของแต่ละคนด้วย ถ้าเกิดเน็ตช้าหน่อยมันก็จะเกิดอาการหมุน แต่ถ้าเน็ตเร็วก็ไม่มีปัญหานะคะ ลองดูว่ามันจะต่างจากก่อนหน้านี้ไหม เอ่อ keyword ก็คือมีมวลและความสูงเท่ากัน มวลวิทยาศาสตร์จะมวลกับน้ำหนักไม่เหมือนกันนะคะ มาดูอันนี้ให้เสริมความรู้นะคะ นี่มวลกับน้ำหนักไม่เหมือนกันนะ มวลก็คือนี่